คลิกเดียวรู้เรื่องคอม รายการ computer Today นานาสาระเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ ทุกวันพุธ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบนาฬิกาโดยทีมงาน เอ อาร์ Information and Publication อย่าลืมคลิกใจให้มาตรงกัน ที่วิทยุราชมงคล FM 89.5 MHz
Cy Cy Cyborg.
อยากโหลดไฟล์เร็วๆอ่ะทำไงอ่ะ
อ่าน Computer Today
ตายแล้วเครื่องโดนไวรัสทำยังไงดีคะ
อ่าน Computer Today
และถ้าอยากทำ Presentation เก๋ๆ อยากเราได้ Google
ก็ต้องอ่าน Computer Today
พี่ครับหาปุ่มเปิดคอมไม่เจอ
รีบไปอ่านเลยนะ Computer Today Computer Today นิตยสารไอทีอันดับหนึ่งของไทย สนุกง่าย อ่านได้ทุกคนทุก สิบห้า วันบนแผงทั่วประเทศ
ถ้ามีใครสักคน มองมา เขาคงนึกว่าเรา เป็นคนรักกัน ด้วยวิธีที่เธอ ทำที่ให้ความสำคัญจนฉันบางทีก็ยังเผลอ เผลอทุกทีที่เธอ มากอด เผลอว่าเธอสุขใจ ที่เราได้เจอ เคลิ้มไปตามที่เธอ ทำและเกือบหลงรักเธอดีที่รู้ทัน ว่าเธอไม่ได้คิดอะไร อย่าทำอย่างนี้ไม่ว่ากับใครเข้าใจ ไหมทำไมรักไม่ต้องไปทำแบบนี้ให้ใคร อย่าทำอย่างนี้เพราะเขาจะมองว่าเธอน่ะใจ ร้ายที่ทำเหมือนเธอให้ใจ แต่มันก็ไม่จริง ฉันนั้นมันเข้าใจ เธออยู่ เพราะว่ารู้จักเธอ มากันเนิ่นนาน รู้ว่าเธอไม่เคยคิดไม่มีวันรักกันเรามันเพื่อนกัน ก็เลยทำได้แค่เตือน อย่าทำอย่างนี้ไม่ว่ากับใคร เข้าใจ ไหมทำไมรักไม่ต้องไปทำแบบนี้ให้ใคร อย่าทำอย่างนี้เพราะเขาจะมองว่าเธอน่ะใจร้ายที่ทำเหมือนเธอให้ใจ แต่มันก็ไม่จริง อย่าทำอย่างนี้ไม่ว่ากับใคร เข้าใจ ไหม ทำไมรักไม่ต้องไปทำแบบนี้ให้ใคร อย่าทำอย่างนี้เพราะเขาจะมองว่าเธอน่ะใจร้ายที่ทำเหมือนเธอให้ใจ แต่มันก็ไม่จริง
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Computer Today นะครับ วันนี้ผมบก.มิงครับ
ครับผมบกเอกครับ
ครับผมวันนี้วันพุธที่หนึ่งเดือนมิถุนายน รวดเร็วทันใจมากนะฮะสำหรับหลายๆคนที่บอกว่าอยากให้ถึงปีใหม่เร็วๆ ตอนนี้ผ่านมาแล้วครึ่งทางนะครับ ก็วันนี้เราเริ่มต้นกับบทเพลงเพราะๆนะฮะจากพี่เบิร์ด ทราบไหมฮะชื่อเพลงอะไร ยาวมากๆ
อะไรนะ
อย่าทำอย่างนี้
อืม
ไม่ว่ากับใครที่ไหน <laughs> ตามชื่อเพลง
เข้าใจไหมได้ไหมมีไหม
เข้าใจไหม <laughs> มันยาวมากเลยฮะชื่อชื่อเพลงก็เป็นเพลงจากอัลบั้มล่าสุดของพี่เบิร์ดเลยนะครับอัลบั้มที่ชื่อว่าอะไรนะจำไม่ได้ซะละ เอ๊ะชื่ออัลบั้มอะไรนะ
อาสาสนุก
อาสาสนุกโอ้โหเก่งมากเลยเนี่ยเป็นแฟนคลับพี่เบิร์ดใช่ไหม
ไม่ฮะลูกชอบฟัง
อ๋อเหรอฮะชอบชอบเพลงอะไรฮะ
ฟังทุกวันเลย
Too much so much very much
ใช่ฮะ
แล้วขึ้นมาเต้นด้วยไหม
ครับ
เต้นได้แล้วเหรอ
เต้นได้แล้วครับ
<laughs> นะก็ก็เป็นเพลงฮิตๆหลายๆเพลงที่อยู่ในอัลบั้มนี้จริงๆต้องบอกว่าอัลบั้มชุดล่าสุดของพี่เบิร์ดเนี่ยพี่เบิร์ดหรือว่าทีมงานเนี่ยเขามีการใช้เขาเรียกว่าโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยเข้ามาช่วยในการโปรโมทเยอะมากนะจริงๆพี่มิ้งเคยเคยเขียนลงใน Computer Today แล้วตั้งแต่สมัยที่เขาออกอัลบั้มใหม่ๆแต่แต่หลังจากที่ออกมาแล้วสักพักหนึ่งเนี่ยสังเกตว่าก็ยังมีการตอกย้ำกับตัวโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆอีกหลากหลายวิธีนะฮะอย่างอย่างล่าสุดเนี่ยที่ดูเมื่อเช้านี้ เอ่อเพลงเนี้ยเพลง music เพลงเนี้ย
ครับ
เขาเขาบอกว่า มันมีการจบอยู่หลายเวอร์ชัน
จริงเหรอครับ
จริงจริงจริงเขาบอกว่าถ้าถ้าอยากดูว่าการจบแต่ละเวอร์ชันเป็นยังไงเนี่ยให้เข้าไปที่ YouTube ในช่องของธงธงชัย Channel มั้งถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยแล้วแล้วเขาจะมีให้เลือกเลยว่าจบแบบที่หนึ่งแบบที่สองแบบที่สามแล้วก็คลิกดู music แต่ละแบบได้คือมันก็เป็นอีกไอเดียหนึ่งนะผมว่าน่าสนใจดีเพราะว่าเหมือนกับเป็นการ
อืม
catalyze หรือว่าการแบบเอาไอ้คอนเทนต์ตัวเดิมเนี่ยมาทำให้มันหลากหลายเวอร์ชันเพราะบางคนอาจจะอยากดูหลายๆแบบมันก็สนุกสนานกันดีนะก็ยังไงก็เป็นไอเดียหนึ่งผมว่าถ้าถ้าใครคิดจะดึงมาใช้งานเนี่ยลองลองค่อยๆคิดนะโซเชียลเน็ตเวิร์กมันมี
ครับ
มุกหรือมีวิธีการที่จะให้เราเอามาใช้ประโยชน์ได้อยู่เยอะเหมือนกัน ถ้าไปถามผู้ใหญ่อาจจะบอกว่า อืม Facebook เป็นของไร้สาระ แต่ถ้าไปถามเด็กนี่ Facebook นี่เป็นยังไงบ้าง
เป็นของที่ต้องเข้าทุกวัน
อีกอารมณ์ ต้องเข้าทุกวัน บางคนไม่ได้เข้าทุกวันนะ เข้าตลอดเวลา สังเกตได้จากขอแอบนินทาน้องฝึกงานเรานิดนึง <laughs> น้องก็จะเปิดข่าวไว้เลยบนหน้าจอ แบบเหมือนจะอัปเดตกันตลอดตลอดเวลาว่าตอนนี้เพื่อนทำอะไร เราทำอะไร ตอนนี้ง่วงนอนจังเลยอุ๊ยจะเข้าห้องน้ำแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีอัปเดตอยู่เรื่อยๆ <laughs> มันเป็นพฤติกรรมของคนรุ่นใหม่อย่าไปคิดมาก หลายๆครั้งเนี่ยเรา
ผมอะผมไม่ได้คิดอะไรครับ
แต่เราก็น่าคิดนะ ว่าเดี๋ยวนี้มันกลายเป็นว่าเรื่องส่วนตัวเริ่มไม่กลายเป็นเรื่องส่วนตัว เข้าใจใช่ไหม คือมันกลายเป็นเรื่องสาธารณะไปแล้วว่าคุณจะทำอะไรที่ไหนเนี่ยต้องต้องบอกคนอื่น
ครับ
และในเชคเช่นเดียวกัน เราก็อยากรู้เหมือนกันว่าณขณะนี้คนอื่นทำอะไรอยู่บ้าง มันมันกลายเป็นพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปไปจากสมัยก่อนที่ อันนี้เรื่องส่วนตัวนะ อันนี้เรื่องส่วนรวม สมัยก่อนเนี่ย เวลาเราอยากจะเมาเพื่อนร่วมงาน เราก็ต้องรอว่างๆ กินข้าวแล้วก็ไปนินทากันอะไรอย่างเงี้ย แต่สมัยนี้เขาจะคุยกันแบบทาง Facebook เลย หรือถ้าจะเถียงกันก็เถียงกันซะทางทาง Facebook ก็มีนะ อันนี้ก็เป็นพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปในยุคนี้นะ เอาเป็นว่าก็ลองลองดูตัวเองแล้วกันว่าเราเราอยู่ในพฤติกรรมแบบไหนนะครับ วันนี้เหมือนเดิมนะครับ หลากหลายช่องทางในการที่จะถามคำถามในเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคอมพิวเตอร์แท็บเล็ตนะครับ บางคนก็ถามมือถือบางคนก็พูดถึงเรื่องไวรัส อยากสอบถามเนี่ยก็มีหลากหลายช่องทางไม่ว่าจะออนไลน์ทาง เอ็ม เอส เอ็น นะครับ ตอนนี้เปิดแล้วก็คือที่ comtodayradio at hotmail dot com นะครับ ใครยังไม่ได้แอดก็แอดเข้ามาพูดคุยกันได้ ตอนนี้ก็มีหลายคนเข้ามาสอบถามคำถามมีทักทายกันบ้างนะครับ หรือถ้าเกิดจะคุยกันแบบเรื่องเมื่อตะกี้ที่บอกว่าผ่านทาง Facebook ก็มาที่ facebook dot com slash comtoday ก็ได้นะครับ หรือจะโทรเข้ามาตอนนี้ก็ได้นะครับ ที่หมายเลข ศูนย์ สอง หก หก สี่ ห้า สาม เจ็ด สาม เจ็ด ห้า นะครับ ศูนย์ สอง หก หก สี่ ห้า สาม เจ็ด สาม เจ็ด ห้า อ่ามาที่คำถามของ เอ็ม เอส เอ็น ดีกว่า เมื่อสักครู่นี้มีน้องคนหนึ่งถามมาแวบหนึ่งเลยอย่างรวดเร็วถามว่า
ครับขอลิงก์วิทยุออนไลน์หน่อยครับ
อ่าบอกเลยครับ
ก็ ดับเบิลยู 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 ดอท แปดเก้าห้าสวีท ดอท คอม
แล้วน้องเขาจะได้ยินไหมเนี่ยเขายังไม่ได้ฟังเลย
ได้ยินผมพิมพ์ตอบไปแล้ว
<laughs> นะครับอ่ะอีกอีกคำถามหนึ่งน้องก็ถามมาว่า อันนี้อีกท่านหนึ่งถามว่า core ไอ สาม ไอ ห้า ไอ เจ็ด ต่างกันยังไง จริงๆก็พูดกันหลายครั้งแล้วนะ
ครับ
เอาเอาง่ายๆก่อน ตัวเลขที่เพิ่มขึ้นก็คือสปีดที่เร็วขึ้น
อ่าจริงๆมันต่างกันที่สเปคอะครับแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะจำนวนของ core อย่าง core ไอ สาม เนี่ยจะมีสอง core นะครับ
อืม
core ไอ เจ็ด เอ่อก็มีสี่ core อะไรประมาณนี้แหละจำนวน
อืม อืม
core ที่แตกต่างกัน
จำนวนคอที่มากขึ้นมันมีผลอย่างไรในการทำงานนะ
ก็ core มากก็เหมือนมีสมองหลายอันช่วยช่วยกันคิดช่วยกันทำมากขึ้น
อืม อืม อืม
มีเรื่องของเอ่อเขาเรียกอะไร cache ที่ต่างกันถ้าเป็น Core ไอ สาม กับ Core ไอ ห้า เนี่ยจะมีแค่สามเมกนะครับ
อืม
Core ไอ เจ็ด เนี่ยรุ่นธรรมดาเนี่ยจะมีแปดเมก
ครับผม
อะไรประมาณนี้ครับ
อ่ะ
มันจะแตกต่างต่างกันด้วยสเปค
จริงๆก็คือพูดง่ายๆว่าตัวเลขที่ยิ่งมากขึ้นสเปคก็ดีขึ้นความเร็วความแรงก็ดีขึ้นแต่ราคาก็แพงขึ้นอยู่แล้ว
ใช่ครับ
เป็นเป็นเรื่องปกตินะซึ่งตรงนี้ก็เลือกเอาแล้วกันตามงบประมาณนะว่ามีงบแค่ไหนก็ซื้อ ซี พี ยู รุ่นนั้นมาใช้แล้วกันนะครับอ่ะมาที่คำถามทาง Facebook บ้างนะครับอันนี้เป็น Facebook ที่น้องเขาถามมานะครับใน Facebook ที่ชื่อว่า slash comtoday นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช คอมทูเดย์ น้องก็ถามมาว่าถามมาว่าเดี๋ยวอันนี้ก่อนนะฮะ สวัสดีค่ะหนูมี เรื่องมาปรึกษาอีกแล้วคอมหนูโดนไวรัสที่ส่งมาทางอีเมลค่ะทำให้ไดดีไม่สามารถมองเห็นได้เอ่อมองเห็น ไฟล์ทั้งหมดได้หนูก็เลย format เครื่องก่อนหลังจากนั้นที่ format ลงโปรแกรมเรียบร้อย format ได C ค่ะทุกอย่างปกติได้เอ่อดีแต่ที่ได D ยังไม่สามารถมองเห็นไฟล์ได้เลย ไฟล์ทั้งหมดได้กลายเป็น hidden file ไปแล้วอ่ะส่งรูปมาให้ด้วยนะครับเป็น hidden file ก็คือไฟล์ที่ถูกซ่อนอยู่อยากทราบว่าจะเกิดเอ่อมันเกิดจากอะไรและจะแก้ไขอย่างไรนะฮะตอบด่วนด้วยนะคะนะฮะแล้วน้องเขาเขาเขาตอบมาคอมเมนต์เพิ่มว่าลองกด show hidden file แล้วมันก็โชว์นะคะเปิดเข้าไปดูได้ปกติแต่มันมีไอคอนมันเป็นสีเทาๆจางๆพอกด back กลับมามันก็ไปซ่อนเหมือนเดิม เอถ้าอาการแบบนี้ ดูเหมือนว่าเอ่อพี่มิงเข้าใจว่านะครับว่าตัวไวรัสที่ที่เจอเนี่ยมันคงเจอที่ไดดีด้วย นั่นหมายความว่า หลังจากที่น้อง format เรียบร้อยแล้วเนี่ยไอไวรัสยังอยู่ที่ไดดีเหมือนเดิมนั่นแสดงว่าจริงๆแล้วน้องต้องหาโปรแกรมสแกนไวรัสมาฆ่าไวรัสที่ไดดีให้เสร็จก่อนมันถึงจะจะแก้อาการนี้ได้นะครับลองลองสแกนดูอีกทีหนึ่งเพราะว่าที่น้องทำไป format เฉพาะไดซีไวรัสไดซีหายแต่ไดดียังอยู่เหมือนเดิมนะครับ อ่ะลองดู เป็นไงฮะพี่เอกก้มหน้าก้มตาพิมพ์ใหญ่ <laughs> มีอะไรครับ
ก็ตอบคำถามน้องๆครับถามมาเยอะตอบไม่ทัน
ครับ ถามมาว่า
เดี๋ยวนะฮะคอมมาดครั้งหน้ามีวันที่เท่าไหร่
คอมมาครั้งหน้ามีวันที่ ยี่สิบเอ็ดป่ะ
เอาคอมมาดอะไรนะครับคอมมาดครั้งหน้าเป็นคอมมาด
เอาเอาบูรพาใช่ไหมขออภัย
คอมมาดบูรพา
อ๋อใจใจเร็วนิดหนึ่งผมก็กระโดดไปที่ X เจ็ด
คอมมาดครั้งล่าสุดเป็นคอมมาดบูรพานะครับวันที่ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก
ละ อ่า มิถุนายน
มิถุนายน
ก็คือช่วง สัปดาห์ท้ายๆของเดือนมิถุนายนนะครับจัดที่ม.บูรพาใช่ไหมถ้าใครเคยไปที่ที่นี่นะครับมันจะเป็นเขาเรียกว่าพอเข้าประตูปุ๊บเนี่ยมันจะมีเป็นศูนย์แสดงแสดงงานเนี่ยอยู่ทางซ้ายมือใช่ไหมพี่เอกเนาะใช่ไหม
ถ้าเข้าประตูหน้าไปนะครับก็จะอยู่ซ้ายมือ
ซ้ายมือเนาะเออซ้ายมือแล้วมันก็จะมีเหมือนสองชั้นและไอ้ตรงตรงฮอแสดงสินค้าตรงเนี้ยเขาจะเป็นส่วนที่แสดงพวกอาร์ตต่างๆศิลปะด้วยยังเข้าไปดูเลยครั้งครั้งก่อนนู้นที่มีรูปปั้นหุ่นขี้ผึ้ง คุณลุงเมาเหล้าเหมือนมากๆแต่ไม่รู้เดี๋ยวนี้เขายังเปิดให้ดูหรือเปล่าเพราะว่ามีมีคำคำบ่นมาจากทางมหาวิทยาลัยเขาบอกว่าครั้งแรกที่เปิดปุ๊บเนี่ยมีรูปปั้นหลายหลายอันหายไป <laughs> ไม่รู้ใครขโมย
จริงเหรอครับ
จำได้ไหมจริงฮะจริง
ขโมยรูปปั้นเนี่ยนะ
แล้ว เป็นเหมือนไม่ของประกอบรูปปั้นพวกของที่มันทำแบบเลียนแบบอะเป็นอะไรขี้ผึ้งพวกกระป๋องอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ที่ที่พี่มิ้งไป
ไปนั่งด้วยอ่ะ
ไปนั่งถ่ายด้วยป่ะฮะ
อ่าที่มีขวดเหล้าอ่ะ
ที่คนเมาใช่ไหม
อ่าเห็นเขาบอกว่าอุปกรณ์บางอย่างโดนขโมยไป
อืม
ก็เลยไม่แน่ใจว่าปัจจุบันยังเปิดให้ดูอยู่หรือเปล่า
ครับ
นะฮะยังให้ดูแต่ว่างานมีระหว่างวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก คราวนี้มีไฮไลท์อะไรน่าสนใจบ้างฮะ
ก็คราวนี้มีเรื่องของเวิร์กช็อป
มีอะไรบ้างครับ
เวิร์กช็อปประมาณสามเรื่องนะฮะ
สามเรื่อง
เอาเรื่องที่ผมจำได้เลย
ครับ Cloud Computing
<laughs> ถูกต้องครับ
<laughs> Cloud Computing อ่ะไปดูได้ไปดูได้ไปฟังกันได้นะฮะก็อันนี้เป็นคอมมาที่จะเกิดขึ้นที่ต่างจังหวัดนะครับส่วนที่กรุงเทพกรุงเทพก็คือจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนกรกฎาคมใช่ไหมฮะมีอะไรฮะ
ครับ อ่าเวิร์กช็อปเพิ่มหน่อยไหม
อ่ะมีอะไรบ้างครับ
อ่าก็อย่างแรกนะครับเป็นเรื่องของจับจับให้ได้ไล่ให้ทันการตลาดบนโซเชียลมีเดีย
อืม
อ่าเรื่องที่สองก็บอกไปแล้ว Cloud Computing บริการออนไลน์ที่ช่วยให้ชีวิตง่ายขึ้น
อืม
ที่สามนะครับหัวข้อที่สามเป็น จี ไอ เอส for Disaster
อืม
การใช้เทคโนโลยีระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์เพื่อสร้างแบบจำลองพื้นที่เสี่ยงภัยธรรมชาติ
โอ้โหอัปเดตทันสมัยสุดๆ
หัวข้อที่สี่นะครับโซเชียลเน็ตเวิร์กสังคมออนไลน์สังคมลวงโลกหรือไม่
อืมมันหลวงไหมเนาะ
บางคนใช้ให้ลวงก็ลวงไง
เออเดี๋ยวนี้มีข่าวเยอะเหมือนกันนะที่แบบเหมือนสมัยก่อนที่แชทแชทเอ็มอะไรเงี้ยหรือ ไอ ซี คิว แล้วก็หลอกกันไป
ครับไอหัวข้อหนึ่งก่อนไหม
เดี๋ยวนี้ อ่าครับครับ
เดี๋ยวจะลืมเนี่ย
อ่าฮะ
หัวข้อสุดท้ายนะเป็น Office Syndrome
อืม
โรคร้ายไฮเทคที่สามารถหลีกเลี่ยงได้
อืมอืมอืมอ๋อนึกออกแล้วผมเป็นคนแก้ชื่อให้เขาเองเนี่ยตอนแรกเขาตั้งชื่ออีกชื่อหนึ่ง
อืม ใช่
<laughs> คุณคุณอยู่เอ๊ะเราเป็นคนเขียนให้นะ อ่ะลองไปฟังกันได้นะครับการอบรมสัมมนาอยู่ที่ห้องเวิร์กช็อปของของของมอบูห้องประ
เป็นห้องประชุมใหญ่ชั้นสอง
เห็นได้ข่าวว่าห้องนี้ใหญ่มากๆ
ครับ
จุได้กันเป็นร้อยร้อยคน
อืม
เพราะฉะนั้นต้องไปเยอะๆนะถ้าไปน้อยเดี๋ยวมันจะดูเหงา
ก็เป็น สัมมนาฟรีนะครับไม่เสียตังค์
ใช่ใช่ใช่มีวันไหนบ้างครับพอจะทราบไหม เข้าไปที่เว็บไซต์แล้วกันเพราะว่ารายละเอียดน่าจะเยอะที่ คอมมาร์ทไทยแลนด์ ดอทคอมนะฮะ
ครับก็มีตั้งแต่ วันแรกถึงวันสุดท้ายเลยแหละวันละรอบสองรอบ
วันแรกคือ วันแรกนี้จับให้ได้ไล่ให้ทัน
อ่าบ่ายสามโมง
การตลาดอ่าบนโซเชียล